สวัสดีครับ อยู่กับผมสองกี้นักขุดคือเก่าครับ มาในแบบแบบแบบเนียบแหวกแนวในจังน้อยครับพี่น้องมานี่ อยู่ทงไห้ทงหน้าครับ กำลังจะทำการปักดำเลยครับวันนี้ ที่ทำการดำหน้าครับวันนี้กำลังให้เพิ่น มาตีดินให้นะครับ ตีดิน เพื่อที่จะดำนาครับ เมื่อวานได้ไปโดกามา แบบเมื่อยครับ วันนี้ก็จะได้ดำแล้วครับวันนี้ได้เลิกแล้ว หน้านี่ตีแบบบ่ได้ไถเลยครับ แบบไม่ได้ไถเลย ตีเอาเลยครับนี่ยังเหลือพวกตียังบ่ทันได้ตี น้ำกำลังพอดีดำครับน้ำกำลังพอดี ดำให้ดำหน้าเนาะครับ ผู้เป็นลูกชาวไร่ชาวนาคืออย่างพวกเฮาๆนี่ก็รู้จักดีครับ ว่าใส่น้ำขนาดใด มีน้ำพอหรือบ่พอนะครับถ้าน้ำบ่พอนี่โอ้ยตียากเด้อพี่น้องหน้าผมนี่เหนียวครับ ทั้งเหนียวทั้งอันนี้ได้ครับ รถอีแต๊กนี่ไปบ่รอดครับถ้าสภาพแบบจังซี่นี่น้ำขนาดนี้ แต่นี่มันใส่รถ รถใหญ่ขึ้นมาครับ ใส่อีส้ม ไปสบายเลยครับ แต่นี่ก็ยังเป็นร่องนะครับร่องรออยู่ แต่ก็เอาตามนี้แหล้วครับ ธรรมชาติให้มาครับ แต่งเติมบ่ได้ รุ่นนี้เป็น แอล สี่สิบ เลยครับ สี่สิบแรง กำลังขนาดกระทัดรัดพอดีใส่งานแถว แถวบ้านผมเองนะครับ แต่แต่พื้นที่เนาะพี่น้อง ว่าที่ใส่รุ่นได้กัน แต่ว่ารุ่นนี้เหมาะกับเขตพื้นที่แถวนี้นะครับมีสี่สิบ สี่สิบเจ็ด ที่เขาใส่กันหลายครับนิยม สี่เจ็ด ห้าสิบครับสามรุ่นนี่ครับแถวนี้ เยอะเลย ช่วงนี้มาดำหน้าครับพี่น้อง บ่ได้อยู่กับรถ ทีมใหญ่ครับ อยู่ดำไห้ดำนาซะก่อน มีคลิปลงแน่บ่มีคลิปลงแน่เนาะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆช่วงนี้ยังดำนาอยู่ครับ ผมไอ้ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาเบิ่งมาชม อาจจะมีคลิปให้เบิ่งแหน่บ่มีคลิปให้เบิ่งแหน่ครับ ติดตามกันได้ครับ มื้อใดมีก็ได้ลง มื้อใดบ่มีก็ บ่ได้ลงให้พี่น้องเบิ่งครับ เพราะว่ามันช่วงนี้ยากครับ ยาก ยากแบบเห็นนี่แหละครับ กำลังดำนานี่ครับ กำลังเริ่มดำนา ดำนาแล้วล่ะครับ จากสิได้กลับไปทำงานคือเก่า อาจจะมีคลิป บ้านๆให้เบิ่งครับ ช่วงนี้ คลิปบ้านๆ เกี่ยวกับวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนานี่นะครับ ว่าถึงว่ารถรุ่นนี้นี่ใช้ดีนะครับ ใช้ดีเลย เหมาะกับการทำเกษตรครับ การเกษตร ไถไร่ ไถนาครับ ดันดินก็ดีคือกันเลยครับ ปรับที่ ปรับที่ไร่ที่นา ก็ไปตามแห้งรถเนาะครับ รถน้อยรถใหญ่ ความเร็วก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคคนขับครับ สิว่ารถน้อย มันดันบ่ไปบ่แม่นเด้อพี่น้อง มันขึ้นอยู่กับเทคนิคครับ เหตุการณ์เหตุงานนี่ คนขับเทคนิคดีนี่ ต่อให้งานใหญ่ขนาดใดก็เฮ็ดได้ครับ เอาฝีมือเขาว่าแล้วครับ นาผมเองตัวนี้นี่ ที่บ่ไถนานี่บ่แม่นหยังเด้อครับ ปีนี้มันแล้งแรงครับ มันแล้ง จนว่าแม่นสิบ่ได้เฮ็ดนาแล้วครับ ก็เลยบ่ไถนะครับ เลยบ่ไถ มันฮอดเวลา ปักดำนี่ก็เลยให้เพิ่นมาตีให้เลยครับ ตีเอาเลย แต่ว่าก็ดีแบบหนึ่งอีกเด้อครับ พวกหญ้าพวกหยัง พวกหญ้าพวกวัชพืชนี่มันก็สิได้ เน่าใส่กันเลยครับ เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยไปในตัวครับ เป็นปุ๋ยไปในตัวไปเลย ปีกายนี่ก็ใส่สูตรนี้ครับ บ่ได้ บ่ได้ไถก่อนครับ ปีกายนี่ เพราะปีกายก็แล้งอีกคือกัน ใส่สูตรนี้ครับ ตีเอาเลยคือกัน แต่ว่าก็งามครับ เพราะว่าพวกเศษหญ้าเศษหยังนี่มันเน่านะครับ เน่าใส่กัน ปุ๋ย ซอยให้ประหยัดปุ๋ยได้หลายเลยครับ นี่น้ำบ่อยากพอปานใดครับแถวนี้ เพราะว่า น้ำมันบ่ค่อยเสมอปานใดนะครับฝั่งนี้จากสูง ส่วนฝั่งนั้นจากไปจากต่ำทั้งหมดแต่ว่าก็บ่เกินกันแห้งครับนิดเดียว ตีสบายครับรถ ไถนามันไถใหญ่อยู่ครับ ประมาณไร่ ไร่เศษๆครับหน้า ตัวเนี้ย ไร่เนี่ย แล่นแบบสบายครับคล่องตัวเลยบ่ต้อง หมุนรถเยอะครับ วันนี้บรรยากาศก็ดีอยู่เลยครับพี่น้องบ่บ่ทันมีแดดครับยังบ่ทันมีแดดฟ้าฟ้ายังครึ้ม บ่แดดครับ บรรยากาศดำนาอยู่ครับแบบนี้ เพิ่นใกล้สิแล้วแล้วครับตีนานี่ แต่ก่อนผมใส่รถแตกนะครับรถแตกไถ ใส่เวลาอยู่ ทั้งไถทั้งขาดนี่ สามสี่ชั่วโมงพุ่นแหล้วครับแต่ละไร่นี่เพราะว่ามันขาดบ่ไปครับรถแตกเขามันเหนียว รถบ่อยากไปครับ กินน้ำมันครับ กินน้ำมันเบิดหลายเลยนะครับแต่ละไร่ พี่น้องอาจสิบ่เชื่อนะครับไร่นั่นนะครับ ตัวใหญ่นะ ทั้งไถทั้งขาดนี่เบิดน้ำมันอยู่เป็น สี่ห้า ลิตรนะครับใส่ถ้าใส่รถ อีแต๊กครับ แต่นี่ ใส่สมเพิ่นมาตีให้นี่ ใช้เวลาแค่บ่ถึงชั่วโมงครับเพิ่นก็แล้วครับ แต่ว่าถ้ามัน ตียากๆแหน่ก็ประมาณจักชั่วโมงกว่าๆครับแต่ว่ามื้อนี้นะตีไปบ่ทันถึงชั่วโมงครับ ใกล้จะจบแล้วใกล้จะแล้วแล้ว อีกแป๊บเดียวก็คือสิจบแล้วครับ นี่ครับความคล่องแคล่วของรถน้อยเนาะครับ เวลาเลี้ยวเวลาวงเลี้ยวมันเลี้ยวได้แคบครับบ่คือรถใหญ่เฮา คลิปนี้คลิปง่ายๆครับให้พี่น้องเบิ่ง อยู่ไร่อยู่นาครับ เบิ่งรถไถนาน้อย ตีดินครับ นี่เมื่อกี้ว่าบ่ทันมีแดดครับพี่น้องแต่นี่แดดออกมาแล้วครับแดดแจ่มแล้ว แต่ว่ากระท้องฟ้าก็ยัง ก้อนเมฆเยอะนะครับก้อนขี้ฟ้าเยอะ อาจจะมีรถไออาจจะมีฝนนะพี่น้องอาจจะมีฝนอยู่วันนี้ ตีแล้วนี่งามเลยครับเห็นนะ ดินดีอยู่ครับ จะได้ทำการปักดำกันครับวันนี้ มือแรกเลย หน้าก็บ่หลายดอกครับพี่น้อง พอได้กินครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปพอได้กิน อู้แดดแจ่มขนาดครับ แดดออกใหม่นี่แจ่มเป็นแจ่มครับ ถ้าคือตั้งแต่สมัยเก่าเพิ่นอาจจะว่าเป็นแดดฝนครับแบบนี้แดดแบบนี้ แดดแบบนี้อาจจะเป็นแดดฝนครับ พอเช้าแดดแล้วก็ฝนตกครับ แต่สมัยนี้อิหยังก็เปลี่ยนไปเนาะพี่น้องเนาะ ขนาดมืดฟ้ามัวดินมาว่าสิตกนี่ก็ยังบ่ตกครับ ยังเบิดไปซื่อๆครับ บางที่ว่าสิบ่มีฝน ก็ตกเฉยครับ มื้อใดว่าฝนสิแรงก็บ่มีครับ เริ่มเก็บมุมแล้วครับ เริ่มจะเก็บมุมแล้ว เพราะเพิ่นใกล้จะแล้วแล้วนะครับ อ่าโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยวจะพบกันใหม่เนาะครับคลิปหน้า คลิปนี้ให้เบิ่ง คูโบต้า L สี่สิบ ครับ L สี่สิบแปดตีหน้าครับ นี่สิลงไฮ่ลงนาครับมื้อนี้มื้อแรก ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งกัน ฝากติดตามกันด้วยนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกไลค์ทุกแชร์ สวัสดีครับ